เชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยได้ยินเรื่องของการเลือกตั้งประธานสโมสรในลีกของสเปนกันมาแล้วว่ามันไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับมันไม่ได้มาจากการเข้ามาเทคโอเวอร์เหมือนกับพวกลีกอังกฤษลีกฝรั่งเศสลีกอิตาลีแต่จะมาจากการเลือกตั้งว่าแล้วนะครับช่วงกระแสการเลือกตั้งนะครับขอบสนาม INSIDE นะครับจะพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าการเลือกตั้งของสโมสรในสเปนเนี่ยมันเป็นอย่างไรโดยจะยกตัวอย่างจากสโมสรบาร์เซโลนานะครับว่าเป็นอย่างไร โดยการเลือกตั้งนะครับมันจะเป็นตามธรรมนูญของสโมสรครับที่ว่าที่ผู้สมัครครับหรือที่เรียกกันว่า precandidato นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องแสดงตัวในที่ประชุมสภาของโซซิโอเพื่อแสดงความเจตจำนงนะครับในการสมัครเลือกตั้ง จากนั้นครับก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดสรรรอบแรกนะครับโซซิโอคืออะไรครับโซซิโอคือเหล่าสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสโมสร ไม่ใช่ใครที่ไหนก็จะมาทำได้นะครับโดยจะแบ่งเป็นหลากหลายระดับที่มีสิทธิ์โหวตนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าการเลือกตั้งคราวนี้นะครับไม่มีคนนอกนะครับไม่มีสิทธิ์แต่อย่างใดโซซิโอนะครับจะมีสิทธิ์ลงรายชื่อสนับสนุนว่าที่ผู้สมัครนะครับอย่างน้อยนะครับต้องได้รับการเซ็นชื่ออย่างน้อย 2,264 รายชื่อหรือครึ่งหนึ่งของจำนวนทั้งหมดของโซซิโอนะครับต้องลงนามสนับสนุนนะครับจึงจะผ่านการคัดเลือก หรืออยู่ในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งของประธานสโมสรอย่างเป็นทางการครับกระบวนการนะครับจะมีขึ้นโดยหลักสำคัญอีกประการนะครับคือว่าที่ผู้สมัครนะครับผมหรือ pre-candidato เนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องวางเงินประกันนะครับทั้งหมดเนี่ย 200,000 ยูโรกฎง่ายๆนะครับถ้าผ่านการคัดสรรได้เงินประกันคืนครับแต่ถ้าไม่ผ่านเงินส่วนดังกล่าวนะครับก็จะเข้าสู่กองทุนผู้อาวุโสของบาร์เซโลนานะครับพูดง่ายๆก็คือรับเงินประกันทันทีนะครับส่วนนี้นะครับมันเป็นเหมือนการคัดกรองคนเข้ามาสมัครเลือกตั้งเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยนี่มันคือเวทีการเลือกตั้งนี่คือเวที ระดับที่มันมีความจริงจังมีความเข้มข้นสูงนะครับไม่ใช่สนามเด็กเล่น หรือเป็นเวทีที่หาชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยปราศจากความตั้งใจที่จะลงรับสมัครจริงๆนะครับสำหรับเขตเลือกตั้งนะครับของทางฝั่งประธานสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นนะครับ10 เขตด้วยกันนะครับ1นะครับก็คือสนามคัมป์นูนะครับ2จีโรนานะครับ3ตาราโกนานะครับ4นะครับที่เยอีดานะครับ5กอโดซา6มาดริด7บาเลนเซีย8เซบียา9ปามาสเดมายอร์กาและ10อันโดราลาเบยานะครับสาเหตุนะครับที่อยู่หลากหลายเขตแบบนี้เนื่องจาก 4% ของโซซิโอที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในปีล่าสุดนะครับในครั้งล่าสุดของการเลือกตั้งเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 116,635 รายนะครับพำนักอยู่ตามแคว้นต่างๆนะครับในหลากหลายที่ของประเทศสเปนก็เหมือนการแบ่งเขตเลือกตั้งแหละเหมือนเลือกตั้งนอกเขตนะฮะซึ่งคนที่รับเสียงโหวตจากโซซิโอมากที่สุดนะครับก็จะได้เป็นประธานสโมสรนะครับซึ่งโซซิโอทุกคนครับต้องทำตามกฎระเบียบตรงนี้อย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อไม่ให้เสียงของพวกเขาเนี่ยสูญเสียไปนะฮะก็กฎการเลือกตั้งอะไรต่างๆ ในแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะครับก็ต้องทำมันอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับการเลือกตั้งในบ้านเราของเช่นเดียวกันนะครับใครที่จะเลือกตั้งนะครับใครที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับก็เช็คกฎระเบียบเช็คขั้นตอนเช็ควิธีต่างๆนะครับของการลงคะแนนเพื่อไม่ให้เสียงของท่านสูญเปล่านะครับอย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ของคุณในการเลือกตั้งผู้นำของประเทศกันวันนี้ขอบสนาม INSIDE ลาไปก่อนสวัสดีครับ